คุณรู้หรือไม่ ฮอลแลนด์กับเนเธอร์แลนด์ คนส่วนใหญ่มักคิดว่ามันเป็นเพียง 2 ชื่อเรียกของประเทศเดียวกัน แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ และเหตุใดผู้คนจากประเทศนี้จึงถูกเรียกว่าชาวดัตช์ ทั้งที่หลายคนสับสนพวกเขากับชาวเดนมาร์ก เรามาหาคำตอบเพื่อไขข้อข้องใจนี้กัน เนเธอร์แลนด์ชื่อทางการของแผ่นดินต่ำ อันดับแรกเนเธอร์แลนด์หรือ The Netherlands คือชื่อที่เป็นทางการและถูกต้องเพียงอย่างเดียวของประเทศนี้ ชื่อนี้มาจากคำที่มีความหมายว่าแผ่นดินต่ำหรือ Lowlands เนื่องจากอาณาเขตส่วนสำคัญของประเทศอยู่ใต้ระดับน้ำทะเล มีการประเมินว่าประมาณ 60%ของประเทศจะจมอยู่ใต้น้ำ หากไม่ปราศจากระบบคันดิน ปั๊มน้ำ และระบบวิศวกรรมเฉพาะตัวอันเป็นเอกลักษณ์ที่เนเธอร์แลนด์เป็นผู้นำของโลก ตัวประเทศนั้นประกอบด้วย 12 จังหวัด แต่ฮอลแลนด์คือเพียงชื่อของ 2 จังหวัดในจำนวนนั้นเท่านั้น ได้แก่นอร์ทฮอลแลนด์และเซาท์ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์เป็นภูมิภาคที่มีการพัฒนามากที่สุด และเป็นที่ตั้งของเมืองที่มีชื่อเสียงระดับโลก เช่นอัมสเตอร์ดัม รอตเทอร์ดัม และเฮก ความเข้าใจผิดที่นำไปสู่ชื่อเรียกฮอลแลนด์ ในอดีตฮอลแลนด์คือเป็นจังหวัดเดียวที่เป็นศูนย์กลางของการค้า การเดินเรือและการขยายอาณานิคม บรรดาเรือและพ่อค้าของฮอลแลนด์เป็นตัวแทนของประเทศชาติในการเดินทางไปทั่วโลก ด้วยเหตุนี้เองชาวต่างชาติจึงเริ่มเข้าใจผิด และคิดว่าประเทศทั้งหมดถูกเรียกว่าฮอลแลนด์ และเรียกผู้คนว่าชาวฮอลแลนเดอร์ ต้นกำเนิดของคำว่าดัตช์แล้วชาวดัตช์คือใคร ที่มาของคำนี้ย้อนกลับไปในสมัยจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนจากดินแดนเหล่านี้ที่พูดภาษาตระกูลเยอรมนิกจะถูกเรียกว่าดอยช์ซึ่งหมายถึงภาษาของคนทั่วไป เนื่องจากชนชั้นสูงในสมัยนั้นมักจะพูดภาษาละติน เมื่อเวลาผ่านไปและการก่อตั้งประชาชาติใหม่ยุโรปเริ่มขึ้น คำเก่าแก่นี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นดัตช์ในภาษาอังกฤษ และถูกนำมาเชื่อมโยงกับประเทศเนเธอร์แลนด์โดยเฉพาะในที่สุด